สวัสดีครับพี่น้อง แจ็คกี้ผีบ่อยากค่ะ เห็นพี่น้องโทรมาหาแจ็คกี้ เมื่อวานนี่ฮอดแต่บ่ได้นอน อันโทรมาบักหลายสายเลยว่าอั่นแจ็คกี้ คือว่าอั่นมีคนจีบซ้อตั้งบักหลายหนึ่ง บอกบอสแหน่เด้อ อันจั่งซั้นจั่งซี้อันนั้นอันนี้ อันก็วางสายไปแล้วก็แจ็คกี้ อันผู้บ่าวคือว่ามาจอบซ้อ โอ๊ยซ้อสิบ่มักบ่าวใหม่บ่ สิบ่ถิ้มบอสบ่ โอ๊ย พี่น้อง <laughs> อย่าไปคิดจั่งซั้นนะคะ ซ้อเลาเป็นคนผู้งาม เลาก็ต้องมีคนมามักหลาย เป็นธรรมดา ก็ชื่นชอบผลงานต่างๆนานานู่นนี่นั่น แต่ว่าซ้อน่ะ ก็รักเดียวใจเดียว รักบอสคนเดียวนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง สบายใจได้เลย ซ้อพูดแล้ว อืม บอสข่อยเลาก็หวงซ้อเป็นธรรมดาล่ะเนาะ ได้แฟนผู้งามผู้จบผู้ดีทั้งเก่ง ทั้งนั่นนู่นนี่ เออ แม่นบ่ล่ะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ บอสกับซ้อเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจกันดี ไปชมคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะ สบายใจด้วยนะคะ เอฟ ซี แม่แม่พี่พี่ๆทั้งหลาย
ไม่อยากมี ตอนนี้ยังมีคนมาจีบไหม มันก็มีอ่ะ เออ มันก็มีอ่ะ บางคนเขาก็ไม่ได้สนใจอะค่ะว่าแบบ เราจะมีแฟนไม่มีแฟนไหม เข้าใจไหม เออ มาคุยก็มาจีบ มี คุณพ่อเราก็เลยแบบว่า บ่ค่อย ไว้ใจ ตื่นมาเจอพอดีเมียผมมาคัก อืม เขาก็กลัวแบบ แอนแบบ ไม่พูดดีกว่า <laughs> มันไม่ใช่เรื่อง มัน มัน มันไม่ใช่ว่าแอนต้องเป็นคนแบบไอ้นี่นะ หมายถึงว่าแอนก็ไม่ได้คิดว่าแอนมีสิทธิ์เลือกได้อะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเขาก็จะคิดว่าแอนแบบเลือกได้อะไรเงี้ย อืม แต่วันไหนไม่มี ไม่มีเวลาให้ ก็ ก็กลัว กลัวเราแบบ น้อยใจ กลัวเราแบบ อะไรอย่างเงี้ย เออ ถอดใจ แต่ก็ต้องคุยกันเยอะๆ เราไปเรียนรำตอนไหน เรียนล่ำตอนม.ปลายค่ะ ชิงช้าสวรรค์ อ๋อ สกวด้วยกัน ยังหยกไปเซเว่นอยู่ น้องไปเซเว่นอยู่ค่ะ เนี่ยเห็นไหม พอเลิกงาน เลิกงานถ่ายรูป ถ่ายรูป นี่กลับมาประมาณตีสองครึ่ง โซสิกินข้าว โซสิอาบน้ำ ก็สิได้นอน ผู้ใดให้บ่ได้ให้ ซอเคยนอกใจบอสป๊าด ถามฉัน อืม ใช่ ไม่มันมี มันมีอะไรที่มากกว่า มากกว่านั้น มากกว่าการ การแบบเข้าใจกันนะคะ หมายถึงการ การ การเชื่อใจกัน การ ที่หนูคบกับพี่บอยหรืออะไรใดๆ คือเท่าที่ทุกคนรู้อ่ะ มันเป็น มันเป็น